สวัสดีครับคุณผู้ชมครับและนี่คือรายการ My Best Frame นั่นเองนะครับคุณจะได้รู้จักกับศิลปินที่คุณชื่นชอบมากขึ้นแน่นอนกับที่นี่ศิลปินเจ้าของ My Best Frame ในวันนี้เนี่ยนะครับเป็นหนุ่มครับเป็นเด็กติสครับเรียนศิลปะจบมัณฑนศิลป์นะฮะจากศิลปากรเป็นคนที่ชอบถ่ายภาพมากดังนั้นภาพที่เขาเลือกมาในวันนี้เนี่ยนะครับจะมีสองส่วนด้วยกันส่วนที่เขาถ่ายเองกับมือและส่วนที่เขาถูกถ่ายด้วยนะฮะภาพความประทับใจของเขาจะเป็นอย่างไรครับวันนี้ได้รู้แน่นอนกับรายการ My Best Frame ตอน ดิว เดอะสตาร์ ครับ คุณผู้ชมครับถึงเวลาแล้วนะฮะที่ศิลปินที่คุณชื่นชอบนะครับจะมาพูดคุยในรายการของเรานะฮะอาทิตย์นี้เปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างครับมาเป็นสุภาพบุรุษกันบ้างหลังจากเจอสาวๆมานานหลายอาทิตย์นะครับและที่นั่งอยู่ข้างผมแล้วนะครับตอนนี้เป็นนักร้องคุณภาพอีกคนหนึ่งของเมืองไทยเลยทีเดียวนะฮะการันตีได้เลยจากเวทีเดอะสตาร์นั่นเองนะครับนั่งข้างๆผมนะฮะต้อนรับด้วยนะครับคุณพงศธรสุพินโยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ โหมาชื่อเต็มมากมาชื่อเต็มมาก
<laughs> เรียกดิวก็ได้ครับเรียกดิวอ่า
เรียกดิวก็ได้เนาะ
ผม
ยินดีด้วยรู้จักวันนี้นะครับเจอน้องขอกอดทีฮะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ได้ครับได้ครับโอ้โห
น่ารักมากอันนี้เป็นขนบธรรมเนียมของเราด้วย
อ่า ผมเหลือตัวเล็กนิดเดียวเลยครับเวลากอดวิเดียว
ใครๆก็พูดอย่างเงี้ยฮะน้องดิวนี่ผมติดตามผลงานมา
ครับขอบคุณครับ
ตอนนี้ก็ได้ข่าวว่ากำลังมีเรียน acting อะไรอยู่ด้วย
ใช่ครับเรียนทุกอย่างที่จะสามารถพัฒนาเราได้ครับเรียน acting เรียนร้องเพลง
อืม ได้งั้นงานปัจจุบันเดี๋ยวบอกแฟนๆนิดนึง
ครับผมงานปัจจุบันนะครับงานปัจจุบันตอนนี้
นะครับทำอะไรอยู่บ้างครับตอนนี้นอกจาก เพลง
ตอนนี้กำลังตอนนี้มีพิธีกรครับ
อืม
มีพิธีกรด้วยรายการหนึ่ง
เอาละครับสำหรับวันนี้นะฮะกับ My Best Frame ของเรานะครับเป็นเรื่องของภาพความประทับใจที่ดิวต้องเลือกมาแล้วก็เล่าภาพด้วย
ครับผม ครับ
นะครับ ภาพที่มาวันนี้เป็นไงฮะเลือกยากไหมกว่าจะคัดมาได้ทั้งหมดสิบสี่ภาพในวันนี้
อืมเลือกยากครับเลือกยากเลือกยากคือมีสอง part พี่มันจะมี
อืม
part หนึ่งที่เป็นผลงานที่ผมถ่ายเองกับมือ
เอาเป็นเป็นช่างภาพเอง
ใช่ครับเป็นถ่ายเองแล้วก็แบบว่าเวลาเราไป ตามเที่ยวตามที่ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
เวลาเราไปเห็นสิ่งสวยงามหรือว่าไปเห็นแบบว่าผู้คนกำลังทำอะไรเป็น action ที่มันน่าสนใจเราก็จะเก็บแชะถ่ายเก็บกลับบ้าน
อืม อืม นั่นคือ part ที่หนึ่ง
ใช่ครับ
ส่วน part ที่สองก็คือว่าดิวจะถูกถ่าย
ถูกต้องครับ
นะฮะถูกแอบถ่าย
เป็นภาพประทับใจที่เรามีโอกาสเป็นส่วนหนึ่งในภาพอะพี่
อือฮึ
ครับ
นะครับซึ่งดิวเลือกมาทั้งหมดสิบสี่ภาพนะครับวันนี้จะได้รู้แน่นอนว่าเป็นภาพอะไรกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูภาพแรกกันเลยดีกว่านะครับว่าเป็นภาพอะไรนะฮะกับภาพภาพนี้ครับภาพที่หนึ่งครับ
ครับผม อ่าฮะ
นะครับและนี่คือภาพที่หนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับโอ้โห ภาพที่หนึ่งนี่ คือภาพที่มีเหมือนแบ่งเป็นสองส่วนใช่ไหม
ใช่ครับผม
ด้านบนเนี่ยจะเป็นรองเท้านะครับและด้านล่างก็จะเป็นคนเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลย
ใช่ ถูกต้อง
มันเป็นงานอะไรหรือว่ากิจกรรมอะไรฮะ
มันเป็นประเพณีรับน้องที่มหาวิทยาลัยครับผมเพราะว่าประเพณีมันมีมันมีความขลังของมันอยู่
อืม ครับผม
ก็คือมันเป็นระบบที่จะทำให้ทุกคนสามัคคีกัน
อืม อืม
เราจะเหมือนกับว่าให้น้องๆไปทำกิจกรรมกันในทะเล
ครับอืม
แล้วก็ผู้พี่ก็ต้องไล่น้องๆไปลงทะเลแล้วน้องก็ถอดรองเท้าทิ้งไว้ ใช่
คือชายหญิงนี่ไม่แบ่ง
ไม่แบ่งครับแบ่ง
ไปด้วยกันหมด
ใช่คือเราจะแบ่งแบ่งตอนแรกแบ่งตอนแรกเราจะแบ่งชายหญิงเป็นสองกลุ่มไงแล้วเราก็ให้เขาลงทะเลไป
อืม เออครับ อ่า
เออช่วยกันสามัคคีกันอะไรอย่างนี้
ครับแล้วก็ไปทำกิจกรรมกันอยู่ตรงนั้น
ถูกต้องครับ
นะครับอ่ะงั้นถามตรงนี้ก็แล้วกันว่าตอนนั้นคุณอยู่ปีอะไรครับที่เป็นรุ่นพี่
ตอนนี้อยู่ปีปีสี่ครับ
ปีสี่ละ
ผมเป็น senior ตอนนี้รับ
อืม
junior ของผมอยู่
ครับผมแล้วทำไมอยู่ดีๆคุณไปถ่ายรูปทำไมคุณไม่ไปร่วมกิจกรรมหรือไปคุมน้องๆครับ
ใช่ อ๋อไม่ครับ
<laughs> คุณมาแอบถ่ายภาพอะไร
ผมถ่ายรูปครับผมผมเป็นคนเก็บบรรยากาศไงพี่ถูกต้อง
อ๋อเก็บภาพอ๋อหน้าที่คือเก็บภาพบรรยากาศ
เรื่องของเรื่องเนี่ยถ่ายส่งอาจารย์อยู่ด้วยตอนนั้นกำลังคิดงานส่งอาจารย์อยู่
อ๋อ อ๋อก็เลยเอาเอาเหตุการณ์นี้เลย
อ่า ถูกต้องคนก็จะ
นะครับแล้วทำไมน้องๆหน้าตาดีๆเด็กๆเฟรชชี่สดใสสดใสไม่ถ่ายคุณมาถ่ายรองเท้าทำไมครับเนี่ย
ผมว่า
ด้านบนอืม
ผมว่ามันน่าสนใจอะพี่คือมันมันรวมกันมันเรียงเรียงเรียงกันเป็นกองเนี่ย
อ่า
คนน่ะเขาถ่ายกันเยอะแล้ว
อ่า
ถูกต้องเวลาเราถ่ายรูปส่วนใหญ่ก็จะถ่ายแบบคนอ่ะยิ้มแชะแชะ
อ่ะครับ
แต่เห็นแบบว่าบางทีเนี่ยไอ้สิ่งที่แบบว่าเราไม่นึกถึงว่ามันสวยงามเนี่ย
อืม
เวลาถ่ายปุ๊บมันสวย
อื
อืม
มนะฮะแต่ว่าเป็นเป็นประเพณี
เออ ถูกต้อง
วัฒนธรรมของคณะมัณฑนศิลป์
ถูกต้องครับ
นะครับมหาวิทยาลัยศิลปากรนะถ้าอยากรู้ว่าเขาถ่ายกันเนี่ยมีกิจกรรมเล่นอะไรกันบ้างก็ไปสอบเข้าคณะนี้ซะ
ครับผม ถูกต้องครับคณะนี้ดีมากเลย
อันนั้นเจ๋งยังไงบอกนิดนึงคณะนี้
คณะนี้เหรอครับก็เป็นคณะที่แบบว่าผมไม่รู้นะโดยส่วนตัวผมเนี่ย
ครับ ครับ
ผมอยากเข้าเพราะว่าผมเป็นคนชอบศิลปะอยู่แล้วนะฮะแต่ว่าคณะนี้ไม่ใช่แค่เพียงศิลปะอย่างเดียว
อืม ครับ
จะรวมเอาเชิงพาณิชย์เข้าไปด้วย
อืม
นั่นก็คือเราทำงานศิลปะเพื่อตอบสนองลูกค้า
ครับ
ก็คือการดีไซน์นั่นเอง
เอาละครับตอนนี้ประทับใจภาพไหนเอ้ยไม่ใช่ประทับใจเรื่องไหนในภาพนี้ถึงเลือกมาครับ
อืมเรื่องนี้นะครับ
อืม
ผมประทับใจ คือตอนแรกตอนแรกที่ถ่ายเนี่ยไม่ไม่ได้ตั้งใจว่าจะเอาสองภาพมาซ้อนกัน
อืม
คือผมถ่ายเนี่ย ผมแค่กะจะเอาไปล้าง เพราะว่ามันเป็นแผ่นๆใหญ่ไงครับผมเอาไปล้างปุ๊บจะตัดครึ่งส่งอาจารย์
อืม ครับ
ไม่ได้ตั้งใจว่าจะต้องมาแบบว่าซ้อนกันแล้วมีเรื่องราว แต่พอเอามาวางปุ๊บพอปริ้นออกมาดูถ่ายออกมาไปล้างแล้วออกมาดูเนี่ย
อืม ครับ
พอสองภาพมันอยู่ด้วยกันแล้วมันมีเรื่องราวประมาณว่าถอดรองเท้าปุ๊บ แล้วก็ลงไปในกิจกรรมที่ทะเลอย่างเงี้ยครับก็แสดงให้เห็นถึงความสามัคคีเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันขนาดรองเท้าก็ยังใส่เหมือนกัน
อืม เน้นถึงความสามัคคีเป็นกลุ่มก้อนนั่นเองโอเคนะครับสำหรับนี่คือภาพที่หนึ่งนั่นเองนะฮะมีเรื่องราวแล้วนะครับต้องมีชื่อภาพผมนิดนึง
ถูกต้องครับ ใช่ อ่า
อ่าตั้งชื่อบ้างคิดในใจบ้างยังฮะว่าภาพนี้อยากให้ชื่อภาพว่าอะไรครับ
โอ้โห รองเท้ารับน้องอะไรกันครับ
รองเท้ารับน้อง
<laughs> ง่ายๆเลยข้างบนรองเท้าข้างล่างรับน้อง
เออ มันตรงตัวดีเหมือนกันนะ
รองเท้ารับน้องครับ
รองเท้ารับน้องกับภาพที่หนึ่งนะฮะของคุณดิวเดอะสตาร์นั่นเองนะครับเป็นภาพที่สวยแล้วก็เท่มากๆบ่งบอกเรื่องราวด้วย
ครับผม อ่า ครับ
นะครับในการถ่ายภาพจำเป็นต้องมีเรื่องราวถูกไหม
คือ
ภาพต้องเล่าเรื่อง
ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าผมเรียนมาเนี่ยผมได้รับหนึ่งประโยชน์จากอาจารย์แล้วคือผมคิดว่ามันมันจริงแล้วมันใช้ได้ถึงทุกวันนี้ก็คือ
อืม ครับ
ภาพหนึ่งภาพเนี่ยสามารถ พูดได้มากกว่าพันคำก็อย่างบางคนดูภาพภาพหนึ่งเนี่ย
ครับ
คิดอีกอย่างหนึ่งแต่คนที่สองดูคิดอีกแบบหนึ่ง
อืม อืม
ร้อยคนดูอาจจะคิดไม่เหมือนกันก็ได้
ครับผมซึ่งแล้วแต่ประสบการณ์ของคนคนนั้นแล้วแต่สิ่งที่เขาไปเจอมา
ถูกต้องแล้วก็แล้วแต่มุมมองด้วย
นะครับโอเคแล้วนี่คือภาพที่หนึ่งนะครับมาสู่ภาพที่สองกันดีกว่านะครับเรามาช่วยกันตีความเหมือนเดิมเพราะภาพภาพนี้เนี่ยผมชอบมากคือแสงเงาสวยนะฮะแล้วก็มันต้องมีแฝงอะไรไว้แต่เจ้าของภาพนั้นเขาจะแฝงอะไรไว้เดี๋ยวถามเขาเองกันแล้วกันภาพภาพนี้กับภาพที่สองครับ
อืม อ่า ครับผม
ภาพที่สองนะฮะยังอยู่ที่มุมเดิมอยู่นะครับแต่ว่าถัดลงมาด้านล่าง
อืม
นะครับภาพภาพนี้สังเกตว่าก็จะเป็นเหมือนใต้อาคารใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วก็มีมีคุณลุงอยู่คนหนึ่ง
เป็นทางเดินอันนี้เป็นทางเดินที่ไป ขึ้นรถไฟฟ้าสาทร
หมายถึงว่าอยู่ใต้ใต้ใต้รถไฟฟ้า
ใช่ ใช่ครับผมเป็นทางที่กำลังจะขึ้นไปรถไฟฟ้าสาทร
อืม ครับ
ขึ้นเรือมาแล้วก็มาต่อรถไฟฟ้าก็จะมีทางเส้นทางแบบนี้อยู่
ถ้าใครเป็นคนฝั่งธนที่ข้ามบ่อยๆนี่อาจจะรู้
ถูกต้องถูกต้องแล้วก็จะเจอลุงคนนี้บ่อยมาก
ครับ
ที่ผมถ่ายภาพนี้เนี่ยเพราะผมทำเอ่อ photobook หนึ่งเล่ม
อืม
กึ่งกึ่งสารคดีความแตกต่างระหว่างขอทานกับวณิพก
ครับ อืม
ใช่ครับผม
อันนี้คือเป็นงานที่ต้องส่งอาจารย์ด้วยเหมือนกัน
ถูกต้องครับ
ครับ
อันนี้คือผมถ่ายมาในส่วนของวณิพกลุงคนนี้คือวณิพกไม่ใช่ขอทาน
เอางั้นเดี๋ยวแยกแยะนิดหนึ่งให้ให้ผู้ชมทางบ้านน้องๆได้ฟังกันด้วยว่านี่พกกับขอทานจริงๆแล้วต่างกันยังไง
ครับ คือถ้าถามวณิพกเนี่ยเขาถามว่า
ครับ
เขาทำไปเพื่ออะไรเขาถามว่าเขาต้องการจะเขาอยากได้เงินนั่นแหละแต่เขาอยากแลกเปลี่ยนสิ่งที่เขาทำได้ให้คนและให้เงินเขา
อืม ครับ
ใช่นั่นคือการเล่นดนตรีทำอะไรหลายอย่างที่แบบว่าเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนไม่ใช่เป็นการขออย่างเดียวแต่ว่าขอทานเนี่ย คือเขาทำอะไรไม่ได้เลยเขาไม่ทำอะไรเลยอย่างคุณลุงคนนี้เนี่ยเขาอยากได้เงินแต่เขาแลกด้วยเสียงเพลง
ครับ อืมอย่างนี้พวกเรานี่คือวันนี้พกไหม
อืม วันนี้ผม
<laughs> นะครับอ้าวแล้วภาพนี้อยู่ดีไปถ่ายเขาไงฮะได้มีการขอคุณลุงเขาไว้ไหมหรือเดินอยู่ดีเจอถ่ายเลย
จุดนี้ไม่ขอครับ <laughs> จุดนี้ไม่เคยขอใครครับ
<laughs> ไม่เคยขออะไรไม่เคยขออนุญาตอยู่แล้ว
ถูกต้อง แอบถ่ายแต่ว่าถ่ายเสร็จแล้วผมก็ไปให้เงินเขานะ
อืม
เพราะว่าผมก็เหมือนกับ เขาให้ผมเหมือนกันเขาให้รูปเขาให้สิ่งที่ผมจะนำไปส่งอาจารย์ได้และอีกอย่างหนึ่งเขาให้เสียงเพลงผมด้วยผมก็เลย
อืม ครับ ครับ อืม
ให้เงินเขาตอบแทนไป
ครับผมวันนั้นเนี่ยคุณลุงคนเนี้ย เล่นเล่นตีขิมอยู่
ตีขิมอยู่ ถูกต้องครับ
นะครับโอเคเอาละครับชื่อของภาพนี้คือ
วันนี้พบครับ
วานิพกครับ <laughs> นี่เป็นชื่อที่ได้ทำรายงานด้วย
ใช่ครับผม
เป็นไงครับกับภาพนี้ได้เกรดดีไหม
ภาพนี้ ภาพนี้เหรอครับ
อ่า
เกรดเลยครับ
รายงานชุดนี้
ผมไม่รู้ว่ารายงานทีนี้ผมได้เกรดเท่าไหร่แต่เกรดโดยรวมออกมารู้แต่เกรดโดยรวมก็ได้ประมาณสัก ได้สี่
ฮะ
ได้สี่ครับเพราะผมไม่ค่อยเข้าเรียน
ได้ได้ซีทำไมอ่ะ
เพราะผมไม่ค่อยเข้าเรียน
ตอนนี้ส่งงานอย่างเดียวแต่อาจารย์ไม่ค่อยเห็นหน้าว่างั้น
ใช่เรื่องงานอย่างเดียว ใช่ครับผม
นะฮะและนี่คือภาพที่สองนะครับอีกหนึ่งภาพจากฝีมือของเขาคนนี้นะฮะดิวเดอะสตาร์